สวัสดีกันนะทุกทุกคน วันนี้ก็เที่ยวดีวะ ก็อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาทำบุญและไหว้พระ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดประดู่ทรงธรรม วัดประดู่ทรงธรรมหรือวัดประดู่โรงธรรม สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี ตั้งอยู่ในอำเภอเขตพระนครศรีอยุธยา ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะเมือง เมื่อเราเดินเข้ามาถึงด้านหน้าวัด บริเวณขวามือ เราจะพบกับพระวิหาร ที่ด้านในมีสถูปเจดีย์อยู่สององค์ ที่บรรจุอัฐิ ของเจ้าอาวาสในสมัยก่อน และยังมีรูปหล่อของกงจาบ คฤหัสถ์เรืองเวท แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประวัติของกงจาบหรือครูจาบ เป็นอาจารย์ฆราวาสเรืองวิทยาคม เป็นอาจารย์คนหนึ่งของหลวงพ่อเทียม วัดกษัตริย์ราช แม้แต่หลวงพ่อปานวัดบานมโค ก็นับถือ ท่านไปทำน้ำมนต์รักษาหลวงพ่อปานด้วย และเพื่อนๆท่านใดที่อยากรู้ประวัติของกงจาบ หรือครูจาบ สามารถเสิร์ชหาใน Google ได้นะ ทุกๆคน และเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ แค่ชื่อก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว และด้านหน้าของพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ เราจะพบกับ พระสยามเทวธิราช ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระวิหาร ให้เราได้กราบได้ไหว้และขอพร และภายในของพระวิหารนั้น เราจะพบพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปรางมารวิชัย ลงรักปิดทอง ถึงสามองค์กันเลยทีเดียว และด้านหน้าของพระประธานนั้น เรายังพบรูปหล่อประดิษฐานของพระเกจิรูปหนึ่งในสมัยอยุธยาก็คือหลวงพ่อรอดหรือหลวงพ่อเสือซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัด และเมื่อเราหันหลังมาเราก็ยังจะพบกับรูปหล่อของกงจาบหรือครูจาบอีกเช่นกันนะทุกๆคน เมื่อเราเดินออกมาจากพระวิหารแล้ว ทางด้านซ้ายมือเราก็จะพบกับ ศาล เจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ หรือใครที่เป็นสายมูก็น่าจะชอบมาขอพร เพราะดูแล้วชุดไทยที่มาแก้บนก็เยอะแยะและมากมายบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์กันเลยนะทุกคน ในวันที่เราไปถ่ายทำนั้น ทางวัดได้มีงานบวชทำให้มีคนเยอะมาก เราก็อาจจะเดินไม่ครบทุกจุด แต่เราอ่ะก็ยังอยากจะชักชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกคนมาทำบุญไหว้พระ เพื่อสืบสานต่อพระพุทธศาสนาให้ได้เจริญและรุ่งเรืองสืบต่อไป และเมื่อเราเดินออกจากพระวิหารมาไม่ไกล เราก็จะพบกับพระพิฆเนศให้เราอ่ะได้ขอพร เพราะพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ใครไปใครมาก็อย่าลืมมาไหว้มาขอพรกันนะทุกๆคน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กระเจียวดีวัดด้วยนะทุกๆคน สวัสดีทุกคนก็เที่ยวดีวะ มีผลิตภัณฑ์น้ำหอมดูดี มาจำหน่ายเพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่อง ใครสนใจ add ไลน์เลยนะคะ แอท เก้าหนึ่งศูนย์ บี ไอ เอ็กซ์ วี บี